เมล็ดไหนที่ อันนี้ก็สามารถหว่านได้นะทุกคน นี่เมล็ดแบบแบบนี้ก็หว่านได้เนาะ แล้วก็หว่านลงไปเนาะ นี่นี่นี่ เขาจะแตกออกมาอย่างนี้นะทุกคนนี่แตกออกมาอย่างนี้ งามเขาแตกออกมาจากต้นแม่นะทุกคนนี่ เขาออกมาจากต้นแม่เขาเนาะต้นแม่เขาเหมือนกับว่าเขาหมดอายุขัยของเขาเนาะ เขาแก่ตัวแล้วทุกคนดูนี่นะแก่เนาะ แล้วก็ หลังจากนั้นเราก็มาพรวนดินนะทุกคนพรวนดินแล้วเขาก็จะเราจะแยกไปปลูกนะแล้วก็แยกได้นะเพื่อนๆนี่ไง เพื่อนๆเห็นรากเขาไหม นี่นี่เขาจะมีรากนะทุกคนนี่นี่นี่เขาจะมีรากเนาะ แล้วก็จะมีต้นใหม่ที่สวยงามเนาะทุกคนงามเขาแตกออกมาจากต้นแม่นะทุกคนนี่ เขาออกมาจากต้นแม่เขาเนาะต้นแม่เขาเหมือนกับว่าเขาหมดอายุขัยของเขาเนาะ เขาแก่ตัวแล้วทุกคนดูนี่นะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ยายไม้พาเพื่อนๆมาดู ผักหอมเปรย์หรือผักเอ่อผักชีฝรั่งเนาะค่ะเนาะ ตัดออกอย่างนี้นะคะ ทุกคนตัดออก ให้ให้ต้นอ่อนเขาขึ้นเนาะให้ต้นอ่อนเขาขึ้นใหม่นะคะ ทุกคน นี่ต้นต้นนี้เราก็เอาเอาไปทิ้ง แต่ว่านี่คือเมล็ดของเขาเนาะ นี่คือเมล็ดของเขาถ้าถ้างามเขาแตกออกมาจากต้นแม่นะทุกคนนี่ เขาออกมาจากต้นแม่เขาเนาะต้นแม่เขาเหมือนกับว่าเขาหมดอายุขัยของเขาเนาะ เขาแก่ตัวแล้วทุกคนดูนี่นะ แล้วก็เอากิ่งที่เขาแก่แล้วทิ้งไปเนาะ นี่จะมีต้นอ่อนขึ้นใหม่นี่แบบคือแบบงามมากเลยทุกคน หว่านลงไป ตัวนี้เขาแก่แล้วเราก็ทิ้งไปทุกคน แล้วเราก็มาฟื้นฟูอันใหม่เนาะที่เขาเกิดใหม่เนาะ ตรงนี้ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ยายไม้พาเพื่อนๆมาดู ผักหอมเปรย์หรือผักเอ่อผักชีฝรั่งเนาะค่ะเนาะ แก่เนาะ แล้วก็ หลังจากนั้นเราก็มาพรวนดินนะทุกคนพรวนดินแล้วเขาก็จะงามเขาแตกออกมาจากต้นแม่นะทุกคนนี่ เขาออกมาจากต้นแม่เขาเนาะต้นแม่เขาเหมือนกับว่าเขาหมดอายุขัยของเขาเนาะ เขาแก่ตัวแล้วทุกคนดูนี่นะ แต่ว่านี่คือเมล็ดของเขาเนาะ นี่คือเมล็ดของเขาถ้าถ้าแก่เนาะ แล้วก็ หลังจากนั้นเราก็มาพรวนดินนะทุกคนพรวนดินแล้วเขาก็จะ ตรงนี้ก็ ตัดออกเนาะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ยายไม้พาเพื่อนๆมาดู ผักหอมเปรย์หรือผักเอ่อผักชีฝรั่งเนาะค่ะเนาะ ผักหอมเปรย์นี่เพื่อนๆถ้า ถ้าตอนแรกต้นเขาแก่อย่างนี้นะทุกคน ต้นเขาแก่อย่างนี้แล้วเขาจะโรยเนาะ เขาจะโรยแล้ว นี่นี่นี่ เขาจะแตกออกมาอย่างนี้นะทุกคนนี่แตกออกมาอย่างนี้ เราจะแยกไปปลูกนะแล้วก็แยกได้นะเพื่อนๆนี่ไง เพื่อนๆเห็นรากเขาไหม นี่นี่เขาจะมีรากนะทุกคนนี่นี่นี่เขาจะมีรากเนาะ แต่บางคนเห็นต้นแก่แล้วเราถอนทิ้งไม่ต้องถอนทุกคนไม่ต้องถอนทิ้งนะ เราก็ปล่อยให้เขาแก่ไปอย่างนั้นแหละพอพอเขาพอเขาแก่แล้วเขาเขาเป็น ต้นอ่อนขึ้นใหม่เนาะ กำลังงามเลย ตอนแรกเขาจะขึ้นเยอะอย่างเงี้ยเขาจะแก่เพื่อนๆเขาจะ งามเขาแตกออกมาจากต้นแม่นะทุกคนนี่ เขาออกมาจากต้นแม่เขาเนาะต้นแม่เขาเหมือนกับว่าเขาหมดอายุขัยของเขาเนาะ เขาแก่ตัวแล้วทุกคนดูนี่นะนี่เขาจะมีราก เราสามารถดึงตรงนี้ออกไป แล้วให้เราตัดออกอย่างนี้เพื่อนๆ ตัดออกอย่างนี้นะคะนี่ มาจะตัดให้ดูด้วยตัดออกทุกคน ตัดอย่างนี้นะคะ ตัดออกอย่างนี้นะคะ ทุกคนนี่ตัดออก ให้ให้ต้นอ่อนเขาขึ้นเนาะให้ต้นอ่อนเขาขึ้นใหม่นะคะ ทุกคน นี่ต้นต้นนี้เราก็เอาเอาไปทิ้ง เราตกแต่งหน่อยนะคะตกแต่งหน่อยเนาะ ผักชีฝรั่งนะคะ ทุกคน วันนี้แค่นี้เนาะขอบคุณค่ะที่รับชมนะคะเพื่อนๆตัดออกอย่างนี้นะคะ ทุกคนนี่ตัดออก ให้ให้ต้นอ่อนเขาขึ้นเนาะให้ต้นอ่อนเขาขึ้นใหม่นะคะ ทุกคน นี่ต้นต้นนี้เราก็เอาเอาไปทิ้ง ตรงนี้ก็ ตัดออกเนาะ ผักหอมเปรย์นี่เพื่อนๆถ้า ถ้าตอนแรกต้นเขาแก่อย่างนี้นะทุกคน ต้นเขาแก่อย่างนี้แล้วเขาจะโรยเนาะ เขาจะโรยแล้ว ตัดออกอย่างนี้เนาะ ผักหอมเปรย์นี่เพื่อนๆถ้า ถ้าตอนแรกต้นเขาแก่อย่างนี้นะทุกคน ต้นเขาแก่อย่างนี้แล้วเขาจะโรยเนาะ เขาจะโรยแล้ว แต่ว่านี่คือเมล็ดของเขาเนาะ นี่คือเมล็ดของเขาถ้าถ้า เราตกแต่งหน่อยนะคะตกแต่งหน่อยเนาะ จะมีต้นอ่อนขึ้นมาใหม่นะเพื่อนๆต้นอ่อนเล็กๆขึ้นมาใหม่อย่างนี้เนาะ ขออภัยนะคะเสียงดัง แล้วก็เอากิ่งที่เขาแก่แล้วทิ้งไปเนาะ นี่จะมีต้นอ่อนขึ้นใหม่นี่แบบคือแบบงามมากเลยทุกคน แต่ว่านี่คือเมล็ดของเขาเนาะ นี่คือเมล็ดของเขาถ้าถ้า สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ยายไม้พาเพื่อนๆมาดู ผักหอมเปรย์หรือผักเอ่อผักชีฝรั่งเนาะค่ะเนาะ ตรงนี้ก็ ตัดออกเนาะ เราตกแต่งหน่อยนะคะตกแต่งหน่อยเนาะ จะมีต้นอ่อนขึ้นมาใหม่นะเพื่อนๆต้นอ่อนเล็กๆขึ้นมาใหม่อย่างนี้เนาะ ขออภัยนะคะเสียงดังจะมีต้นอ่อนแตกขึ้นมาใหม่เห็นไหม นี่นี่นี่แตกขึ้นมาใหม่เต็มเลยต้นอ่อน ต้นเล็กๆอ่อนๆถ้าเราก็เอากิ่งที่เขาแก่แล้วทิ้งไปเนาะ นี่จะมีต้นอ่อนขึ้นใหม่นี่แบบคือแบบงามมากเลยทุกคน อย่างนี้เนาะ พอเขาเป็นอย่างนี้แล้วเราก็ ตัดตัดแต่ตัดแต่ต้นออกแต่โคนไม่ต้องเอาออกนะเพื่อนๆ โคนเขาไม่ต้องเอาออกนี่เขาจะ ตรงนี้ก็ ตัดออกเนาะ นี่เขาจะมีราก เราสามารถดึงตรงนี้ออกไป ตัดออกอย่างนี้นะคะทุกคนนี่ตัดออก ให้ให้ต้นอ่อนเขาขึ้นเนาะให้ต้นอ่อนเขาขึ้นใหม่นะคะทุกคน นี่ต้นต้นนี้เราก็เอาเอาไปทิ้งนี่เขาจะมีราก เราสามารถดึงตรงนี้ออกไป ดึงตรงนี้ออกมาปักชำด้านนี้ได้เนาะนี่นี่ตัวนี้เนาะ นั่นแหละค่ะเพื่อนๆการขยายพันธุ์ของ ดึงตรงนี้ออกมาปักชำด้านนี้ได้เนาะนี่นี่ตัวนี้เนาะ นั่นแหละค่ะเพื่อนๆการขยายพันธุ์ของ หว่านลงไป ตัวนี้เขาแก่แล้วเราก็ทิ้งไปทุกคน แล้วเราก็มาฟื้นฟูอันใหม่เนาะที่เขาเกิดใหม่เนาะ ตรงนี้ ดึงตรงนี้ออกมาปักชำด้านนี้ได้เนาะนี่นี่ตัวนี้เนาะ นั่นแหละค่ะเพื่อนๆการขยายพันธุ์ของ ตัดออกอย่างนี้นะคะ ทุกคนนี่ตัดออก ให้ให้ต้นอ่อนเขาขึ้นเนาะให้ต้นอ่อนเขาขึ้นใหม่นะคะ ทุกคน นี่ต้นต้นนี้เราก็เอาเอาไปทิ้ง ดึงตรงนี้ออกมาปักชำด้านนี้ได้เนาะนี่นี่ตัวนี้เนาะ นั่นแหละค่ะเพื่อนๆการขยายพันธุ์ของ นี่เขาจะมีราก เราสามารถดึงตรงนี้ออกไป นี่นี่นี่ เขาจะแตกออกมาอย่างนี้นะทุกคนนี่แตกออกมาอย่างนี้ มาจะตัดให้ดูเด้อตัดออกทุกคน ตัดอย่างนี้นะคะแล้วก็เอากิ่งที่เขาแก่แล้วทิ้งไปเนาะ นี่จะมีต้นอ่อนขึ้นใหม่นี่แบบคือแบบงามมากเลยทุกคน งามเขาแตกออก